เอ่อท่านทั้งหลายครับ <coughs> เอ่อเรื่องนี้มันเกิดขึ้นในประเทศไทยของเรา เอ่อกับคนพม่าคนนี้นะครับกับคนพม่าคนนี้ จากรายงานข่าวเนี่ยเอ่อเรามาฟังพร้อมกันรายงานข่าวเขาให้สัมภาษณ์เอ่อเขาออกคลิปเอ่อเป็นสาธารณะนะครับ แล้วก็ช่องมุมมองเพื่อนบ้านนำเสนอผ่านระบบ YouTube เอ่อ เรามาฟังนะครับว่าเขาพูดถึงคนไทยอย่างไร
ครับผมวันนี้ปีนี้สาเหตุหลักที่เราไม่จัดเนี่ยฮะมันจะมีการมันจะมีกลุ่มที่แบบเหยียดเชื้อเหยียดเหยียดเชื้อชาติเหยียดพม่านะฮะและไม่อยากให้กลุ่มพม่ามาจัดกิจกรรม นี่แหละฮะคือมันเป็นอัปยศความอัปยศของประเทศนะฮะก็คือมีกลุ่มแบบนี้มีกลุ่มกุ๊ยที่จะชอบหาเรื่องกับคนพม่านะฮะทางผมไม่อยากให้เกิดเหตุปะทะแล้วก็ไม่อยากให้ประเทศชาติเสียหายมากกว่านี้ไม่อยากให้ประเทศไทยมองภาพออกภาพแบบไม่ดีฮะทางผมก็เลยตัดสินใจไม่จัดชุมนุมแล้วก็แค่มายื่นหนังสือกับทาง ยู เอ็น ฮะเพื่อเห็นแก่ประเทศชาติบ้านเมืองความสงบสุข ของบ้านเมืองครับ
อ่าขอบคุณเพจมุมมองเพื่อนบ้านนะครับนะช่องมุมมองเพื่อนบ้านนะครับ ฟังทันไหมครับฟังอีกรอบ
ครับผมวันนี้ปีนี้สาเหตุหลักที่เราไม่จัดเนี่ยฮะมันจะมีการมันจะมีกลุ่มที่แบบเหยียดเชื้อเหยียดเหยียดเชื้อชาติเหยียด
อ่าเขาบอกว่าเอ่อคนนี้ชื่อวีระนะเออสุรัตน์สุรัตน์ เอ่อสุรัตน์บอกว่ามีกลุ่มคนไทยเหยียด เหยียดเชื้อชาติเอ่อถามว่าเหยียดไหม เอ่ออ่าผมพูดตามตามใจผมนะ ความเห็นส่วนตัวผมนะ เอ่อผมไม่ได้เหยียดหรอกกูเกลียดมึง เอ่อกูเกลียดเลยแหละพม่าเนี่ยตอนนี้บอกตรงนะครับเอ่อเกลียดพม่าครับ เอ่อพม่าคือตัวปัญหาของประเทศไทย เอ่อนะมาเบียดเบียนประเทศไทยทุกมิติ นะครับพม่ามาเบียดเบียนประเทศไทยทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นด้านแรงงานด้านเศรษฐกิจสังคมด้านการสาธารณสุขและความมั่นคง เออเป็นไงเออไอ้ว้าแดงที่มัน ริมริมปิมปิมลุกล้ำดินแดนไทยอ่ะ เอ่อที่อำเภอปายมั่งปางมะผ้ามั่งเอ่ออำเภอเวียงแหงมั่งเนี่ยเออพม่าไหม วิเอ่อสุรัตน์พม่าไหมครับ นะ เออแล้วจะให้คนไทยเนี่ยเขามีความรู้สึกดีๆกับพม่าอย่างไรครับ ใช่ไหม อืมแล้วจะให้คนไทยมีความรู้สึกดีๆกับพม่าได้อย่างไรก็ในเมื่อประเทศพม่าเนี่ย สร้างปัญหาให้กับไทยอย่างต่อเนื่อง เอออย่างต่อเนื่องและหนักหน่วงด้วย เออยิ่งตอนนี้ยิ่งจะหนักขึ้นหลังจากประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยประกาศตัดงบความช่วยเหลือทุกอย่างเกี่ยวกับพม่า เออทุกอย่างเลยนะครับ เออด้านสาธารณสุขเอ่อด้านผู้ลี้ภัย ด้านทุนการศึกษาพม่าตัดเกลี้ยงเลย เอ่อจนโรงพยาบาลตามศูนย์เอ่ออพยพในค่ายอพยพเนี่ยประกาศปิดตัวไปแล้วนะประกาศปิดตัวไปแล้วอืม ถามว่าเหยียดไหมไม่ได้เหยียดนะครับแต่เกลียดครับ เออแล้วผมก็เชื่อว่าคนไทยส่วนมากเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ย เขาก็รังเกียจพม่าเหมือนกันนะครับ ผมไม่ยินดีนะครับที่จะให้พวกคุณเข้ามาใช้ประเทศไทยเนี่ยเป็นฐานปฏิบัติการอะไรทั้งหลายทั้งปวง ไอ้คำว่าเหยียดพม่าเนี่ยเข้าใจได้เพราะไอ้คนเนี้ยไอ้สุรัตน์เนี่ยมันประกาศเชิญชวนคนพม่ามาร่วมแสดงพลังโดยการชุมนุมหน้า ยู เอ็น ถนนราชดำเนินเอ่อพอมันประกาศเชิญชวนปุ๊บกลุ่มคนไทยไม่ทนเนี่ยเขาก็ประกาศขึ้นมา เอ่อว่าประกาศรวมตัวคนไทยเอามาต่อต้านพวกมันเอ่อพวกมันจึงขอเอ่อพวกมันจึงยกเลิกการชุมนุมเปลี่ยนเป็นการไปยื่นหนังสือแทนนะครับนะ
พม่านะฮะและไม่อยากให้กลุ่มพม่ามาจัดกิจกรรม
แน่นอนครับเราไม่ต้องการให้กลุ่มพม่ามาจัดกิจกรรมอะไรทั้งสิ้นนะครับเออคุณมาทำงานก็ทำงานสิครับ อ่ะแล้วคุณจะมาใช้พื้นที่ประเทศไทยก่อความวุ่นวายทำไมครับเออกิจกรรมบ้าบอคอแตกเลยของคุณครับถ้าคุณอยากเรียกร้องประชาธิปไตยอยากต่อต้านมินอ่องหล่ายก็เชิญกลับไปพม่าครับ เออกลับเข้าไปพม่าครับเออตอนนี้เออชาติพันธุ์ต่างๆก็ต่อสู้กับมินอ่องหล่ายอยู่ทำไมคุณไม่รีบไสหัวกลับไปเอ่อร่วมมือกับกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆล่ะนะเออกองกำลัง บี เอ่อ พี ดี เอฟ เนี่ยกองกำลังปกป้องประชาชนเนี่ยซึ่งสนับสนุนองซานซูจีเขาก็จับอาวุธสู้รบกันอยู่เอ่อพวกคุณทำไมไม่ไปช่วยกองกำลังของพวกคุณล่ะครับแต่กลับมาใช้ประเทศไทยปั่นป่วนแบบเนี้ย เอ่อคุณยังคิดว่าคุณปรารถนาดีกับประเทศชาติของผมเหรอครับ
นี่แหละฮะคือมันเป็นอัปยศความอัปยศของ
อัปยศครับ นะประเทศไทยอัปยศตั้งแต่เปิดรับพวกคุณเข้ามาเนี่ยแหละครับนะเป็นความอัปยศอย่างยิ่งของประเทศไทยตั้งแต่มีนโยบายเปิดรับคนพม่าเข้ามาในประเทศเนี่ย นะผมก็มั่นใจว่าคนไทยรู้สึกเหมือนกันเออเป็นนโยบายที่เอ่อทำลายชาติไทยเออเป็นความอัปยศที่สุดเลย เออถ้าเกิดไม่มีพวกคุณมาอยู่ในประเทศไทยเนี่ยผมมั่นใจว่าประเทศไทยมีความสงบเออประเทศไทยเราจะน่าอยู่มากกว่านี้อันนี้ไปทุกที่ทุกแห่งทุกจังหวัดทุกอำเภอเจอแต่คนพม่าเข้ามาทำหาอะไรกันครับทำไมไม่กลับไปประเทศคุณครับ
ของประเทศนะฮะก็คือมีกลุ่มแบบนี้มีกลุ่มนี้
อ่าคุณไม่ต้องมาเรียกว่าเรากุยครับเอ่อคุณมาเรียกคนไทยว่ากุยเนี่ยเอ่อคุณเข้ามาอาศัยแผ่นดินไทยอยู่อะได้มาแหกปากได้มาเดินได้มาแสดงออกต่างๆนานาได้มาทำหากินเอ่อยังบังอาจมาเรียกกลุ่มคนไทยเอ่อกลุ่มไทยไม่ทนว่ากุย เขาไม่ใช่กุยครับเขาเป็นกลุ่มคนไทยที่ปกป้องประเทศชาติบ้านเกิดครับ เขาเห็นการกระทำของคนพม่าคนต่างชาติเนี่ยเห็นการกระทำที่ไม่สมควรกระทำเขาจึงมาออกมาต่อต้านไงครับการที่คุณมาตีตาว่ากลุ่มคนไทยกลุ่มนี้เป็นกุยเนี่ยคุณกลับเอาไปทบทวนพวกคุณนะครับนะเออลักลอบหลบหนีเข้ามาประเทศไทยสร้างความวุ่นวายกับประเทศไทยมากต่อมากคำว่ากุยมันควรจะใช้กับใครครับคำว่ากุยมันควรจะใช้กับใครครับเออแล้วไม่ต้องมาพูดเอาดีใส่ตัวนะเออที่บอกว่าเออที่ยุติที่ยกเลิกเลื่อนเออไม่จัดการชุมนุมเนี่ยเป็นเพราะเออหวังดีต่อประเทศไทยเนี่ยผมไม่เชื่อครับถ้าคุณหวังดีจริงคุณเชิญชวนคนพม่าออกนอกประเทศไทยสิครับ อ่ะเชิญชวนคนพม่ากลับไปประเทศคุณให้หมดสิครับ
ที่จะชอบหาเรื่องกับคนพม่านะฮะทางผมไม่อยากให้เกิดเหตุปะทะแล้วก็ไม่อยากให้ประเทศชาติเสียหายมากกว่านี้ไม่อยากให้ประเทศไทยมองภาพออกภาพแบบไม่ดีฮะทางผมก็เลยตัดสินใจไม่จัดชุมนุมเราก็แค่มายื่นหนังสือกับทาง ยู เอ็น ฮะเพื่อเห็นแก่ประเทศชาติบ้านเมืองความสงบสุข
ถ้าเห็นแก่ประเทศไทยนะครับเห็นแต่ประเทศชาติบ้านเมืองเนี่ยเชิญชวนคนพม่ากลับประเทศครับ เชิญชวนคนพม่ากลับประเทศให้หมดครับอย่ามาสร้างปัญหาในประเทศของผมครับเออเป็นไงเอออย่ามาสร้างปัญหาในประเทศของผมเออประเทศไทยมีปัญหามากพออยู่แล้วครับ
ဒီမိုကရေစီရရှိရေးဒီမိုကရေစီရရှိရေးမေအားလုံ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 း Free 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 Burma.
เป็นไงมารวมตัวกันหน้าสถานทูตพม่าเออเกะกะกีดขวางการจราจรเออบนฟุตบาทก็เออเต็มไปด้วยคนพวกคุณคนไทยจะสัญจรไปมาก็ไม่ต้องมาลำบากเออคนไทยจะใช้พื้นที่ก็ลำบากครับผิวถนนคุณก็รถมาจอดเออเป็นไงครับเออ คุณใช้คุณมาอยู่ประเทศไทยเนี่ยคุณปลอดภัยแล้วเออคุณมีอยู่มีกินแล้วคุณคุณสบายแล้วแต่คุณกลับมาสร้างปัญหาให้กับประเทศไทยนะครับ
Free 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 Burma.
ถ้าอยากจะเรียกร้องอิสรภาพให้กับประเทศพม่าเอออยากจะต่อสู้กับมินอ่องหล่ายเชิญกลับไปประเทศคุณครับนะไปร่วมมือกับกองกำลัง พี ดี เอฟ ก็ได้เออกลุ่มนักรบประชาชนที่ปกป้องเอ่อปกป้องประชาชนคนพม่าที่กำลังต่อสู้อยู่เขาต้องการกำลังพลนะครับเชิญกลับไปเลยนะครับ
Free free Burma.
เนี่ยมันมีคนไทยเข้าไปร่วมด้วยนะครับเอ่อไอ้พวกแกนนำแกนนำอ่า แกนนำต่างๆในการจับจัดม็อบเนี่ยเนี่ยในวิดีโอนี้เห็นภาพเห็นชัดเลย มันมีคนไทยกลุ่มหนึ่งนั่นแหละไปร่วมมือกับพวกนี้มาเอ่อมาก่อความวุ่นวายในประเทศไทยนะครับ
มินอองไล go to hell Go to hell.
Free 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 Burma. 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 Free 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 Burma.
เนี่ยถ้าเป็นประเทศเกาหลีเนี่ยเป็นไงครับ เออถ้าเป็นประเทศเกาหลีทำไงเออตมเกาหลีเขารวบหมดแล้ว นะครับเขารวบส่งกลับหมดแล้วนะครับเออประเทศไทยใจดีเสรีเหลือเกินนะครับ
มินอองไลน์ burn burn Myanmar will return.
เออ
Burn burn Myanmar.
ไอ้นี่คนไทยคนนี้นะครับมึงเอาประเทศไทยให้รอดก่อนดีกว่าไหมเอาประเทศไทยให้รอดก่อนดีกว่าไหมครับเออปัญหาของประเทศตั้งเยอะตั้งแยะก่อนที่มึงจะไปเรียกร้องเอ่อให้พม่าเขาเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้กรุณาลงไปสามจังหวัดชายแดนใต้หน่อยครับไอ้หมอเนี่ยนะอ่าไอ้ทีมเนี่ยทั้งทีมอ่ะเออนะถ้ามั่นใจว่ารักประเทศชาติจริงเอ่อมึงลงไปสามจังหวัดชายแดนใต้แนะนำให้ไปนราธิวาสนะครับปัตตานีก็ได้นะครับนะ
Democracy ยาชีเย โอเค อันที่สองนะคะ อันนี้จะเป็นคำหยาบคายนะคะ ก็คือคำว่าเมอาโล ถ้าเกิดพูดคำว่าเมอาโลทุกคนตอบว่ามินออนไลน์นะคะสามสองหนึ่งโอเค so I forgot to translate, sorry. <laughs> So if I say
เนี่ยมาอยู่ประเทศไทยแล้วใช้ประเทศไทยเป็นฐานขับเคลื่อนทางการเมืองเนี่ย เอ่ออันนี้ในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าทางการไทยอนุญาตได้อย่างไร เอ่อทางการไทยอนุญาตให้เขาทำได้อย่างไรนะ ครับ
So if I say เมอาโล everyone say มินออนไลน์ Okay, ready? Are you ready? Okay. เมอาโล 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 ไม่อะพูด ถ้าถ้าเราพูดพร้อมกัน พูดพร้อมกันนะคะ Free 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 Burma.
ไอ้กลุ่มพวกนี้น่าจะเป็นกลุ่มนักศึกษาพม่านะครับ กลุ่มนักศึกษาพม่าที่มาเรียนอยู่ในประเทศไทย เอ่อเสร็จแล้วก็มาร่วมกับไอ้พวกกลุ่มโลกสวยเนี่ยนะครับ เอ่อนักศึกษาไทยบางกลุ่มนะครับแล้วก็กลุ่มแกนนำทางการเมืองบางกลุ่ม ก็เข้ามาเคลื่อนไหวนะครับ